สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแนน Regent Home Car อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะแนนมีราคาพิเศษนะคะนั่นก็คือ Toyota Innova สองจุดแปด ตัว G นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หน้ากันนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแบบโฉมใหม่เลยนะคะ นี่ อันนี้ลูกค้าก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เรามาดูภายในของเขากันดีกว่านะคะ นี่ภายในนะคะโหใหม่มากค่ะลูกค้า ใหม่มากจริงๆนะคะ นี่ ภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มี central lock นะคะ ลูกค้า นี่มี central lock อยู่ตรงด้านนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้านะคะ เขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบรีโมทนะ แล้วก็นี่ นี่มาแล้วนะคะ คันนี้นะคะวิ่งน้อยมากนะคะ วิ่งเพียงแสนต้นๆเองค่ะลูกค้า
สบายใจ ต้องมีบริการ
ตัวนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กนะคะทั้งหมดนะคะเก้าใบเลยค่ะลูกค้า มีระบบ Eco Car นะคะนี่แล้วก็มีระบบกันถลายด้วยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่ตรงด้านนี้นะคะ เบาะนั่งสบายนะคะ ลูกค้าสามารถรองรับสรีระได้เลยนะคะ รองรับสรีระเราดีมากเลยนะคะ นี่ของเขาจะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ นี่นะคะจะปุ่ม Eco นะคะ จะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ระบบกันถลายของเขาจะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ นี่เปิดปึ๊บ นี่เริ่มมาแล้วค่ะ แอร์เริ่มนะคะ แอร์เริ่มทำงานแล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขานะคะ นี่เป็นแบบสัมผัสเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้สามารถรองรับบลูทูธได้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ระบบนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็มีระบบนะคะที่รองรับนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี นะคะ แล้วก็ตรงนี้ของเขานะคะ จะมีที่เสียบสายอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ยู เอส บี นะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ใช้งานง่ายค่ะลูกค้า
มือสองซื้อแล้วสบายใจ ต้องมีบริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ
ภายในเขาออกแบบมาสไตล์แบบเรียบหรูดูดีนะคะ สะดวกสบายนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีที่นี่เลยใส่แว่นตานะคะ เวลาที่เราเดินทางไกลๆนะคะ แล้วก็นี่กระจก ใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วก็ตรงข้างๆนี้ของเราก็จะมีวางแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แก้วน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็พรมอย่างดีเลยนะคะ ติดฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะ ลูกค้า ติดฟิล์ม สาม เอ็ม นะ สไตล์โฉบเฉี่ยวมากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ หลังกันนะคะ นี่ด้านหลังของเขานะคะ ค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้านี่นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ข้างหลังก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ นี่ เปิดแอร์ตรงด้านนี้นะคะ ลูกค้าเปิดแอร์ตรงด้านนี้นะคะ สามารถเพิ่มนะคะจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มลดนะ จากตรงนี้ได้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ สามารถปรับได้นะ นี่แอร์ราวรอบคันเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีนี่ ไฟนะคะ ก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีที่ถาดรองอาหารนะคะ ลูกค้านี่ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ ลูกค้า เวลาที่เราเดินทางใช่ไหมบางทีอะเราไปรถที่แบบเราต้องถืออะแต่นี้เราไม่ต้องถือเลยวางนะคะ แล้วก็นั่งดูหนังฟังเพลงชิลๆได้เลยนะคะ ตลอดการเดินทางเลยนะคะ ไปกับครอบครัวเล็กๆใหญ่ๆหรือไปกับแก๊งเพื่อนก็ได้นะคะคันนี้แนะนำเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงด้านท้ายของเราดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ นี่ก็จะมี park sensor นะคะ มีนี่เลย Crysta นะคะรุ่น Crysta นะคะ นี่ด้านท้ายของเขานะคะนี่เลยเบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ ลูกค้าอุปกรณ์นะคะ ครบเลยนะคะ เครื่องมือถอดล้อยางอะไหล่แม่แรงนะคะ อุปกรณ์ครบเลยนะคะ แล้วก็เบาะสามารถพับเก็บได้แบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้เลยนะคะ จะบอกว่าใหม่มากนะคะ รถก็เป็นรถที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่านะคะ นะคะนี่ฝาครอบนะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ เรานี่ก็เลยชุดแต่งรอบคันนะคะ ลูกค้า ชุดแต่งรอบคันนะคะ ค่ะจะมาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องนะคะสะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้า น็อตเดิมนะคะคานเดิมเลยค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อไฟไหม้ไม่มีนะคะ แล้วเราก็ยังมีการตรวจ inspection ทุกคันนะคะ มากกว่าร้อยรายการเลยนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ เบื้องต้นนะคะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็คช่วงล่างให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราทำเป็นรถแบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่นะคะแนนก็ขอฝากเจ้าตัวนี่เลยนะคะ Toyota Innova นะคะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะ ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบ และก็สุดท้ายนี้นะคะ แนนขอฝากนะคะ กดติดตามนะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ ของ RegentHome Car ด้วยนะคะ กด Subscribe ได้เลยค่ะ